แม่ผมเนี่ยก็จีนแท้ๆเลยนะเพราะว่าอากงอาม่าเนี่ยเป็นคนจีนแม่ผมก็จีนแท้ๆเลย แต่ได้มาเกิดในประเทศไทยเลยได้สัญชาติไทยแต่เชื้อชาติจีน และพ่อผมนี่ไทยแท้เลยนะครับ นายบุญส่งกลิ่นเกษรนี่ไทยแท้เลยนะครับ ไทยแท้เลย ผมเลยมีบุญนะครับ ได้สัญชาติไทยและเชื้อชาติไทยเลยมารับราชการเป็นตำรวจได้ และมีคนคนหนึ่งนะครับ บอกว่า พ่อเป็น ลาวแม่เป็นจีนแต่แม่ไม่อยากมีสัญชาติไทยเพราะถูกกระทรวงศึกษาบังคับ ผมจุกอกเลยนะพูดไม่ออก ท่านก็อายุเยอะแล้ว ไม่รู้ว่าท่านจะ คิดอย่างไร ถ้าไม่พอใจที่จะเป็นคนไทยนะ คุณก็ไปสละสัญชาติเลยไอ้เหี้ย แล้วมึงจะไปเป็นคนลาวคน เขมรอะไรก็ไปเถอะ ไอ้แก่ๆมาพูดอย่างนี้ผมก็ไม่นับถือ นะครับ ผมเนี่ยดีใจ ผมได้สัญชาติไทย นะครับ ได้เป็นคนไทย นะครับและคุณมาพูดทำไมว่าพ่อเป็นลาวแม่เป็น จีน ไม่ได้อยากเป็นคนไทยอะแต่กระทรวงศึกษาบังคับให้หาพูดมาได้ ไม่น่านับถือคุณเป็นคนแก่ที่ไม่น่านับถือปกติผมจะนับถือคนเฒ่าคนแก่และไม่ไปก้าวล่วงนะ ผมว่าท่านออกมาขอโทษและถอนคำพูดซะดีกว่า นะครับเพราะท่านก็ มีประโยชน์แต่บางทีแม่น สมองอาจจะ เพี้ยนไปไง สมองอาจจะเพี้ยนไปไง นะ ไอ้ห่า ไม่อยากเป็นคนไทยแล้วมาใช้ทำเหี้ยอะไรแล้ว มึงไม่อยากเป็นคนไทยก็ไปเลยไปสละสัญชาติเลยนะครับ อายุท่านก็เยอะแล้ว80 กว่าแล้วนะครับ ขออนุญาตด่าหน่อยเถอะ เห็นแล้วหมั่นไส้นะครับ
<coughs>
อากงผมบอก พอเห็นแผ่นดินไทยเห็นต้นไม้เขียวเนี่ย กงบอกผมเรียกกงนะครับบอกไม่อดตายแล้วบอกอาม่าผมว่าเราไม่อดตายแล้ว เพราะว่าที่จีนเนี่ย มันไม่มีแม้กระทั่ง ไอ้ หิมะมันลงเลย มันไม่มีอะไรจะมาเป็นเชื้อฟืนหญ้าเนี่ย อาม่าต้องเอามีดไปแซะแล้วก็เก็บเขาไว้เพื่อจะมาเป็นเชื้อเพลิง เพื่อมาเป็นเชื้อเพลิง ผมเกิดมาอาม่าก็ให้ไปเห็นผักเสี้ยน ผักเสี้ยนน่ะอาม่าบอกโอ้ยดีทั้งนั้นเลยผักเสี้ยนคนไทยไม่กินครับผักเสี้ยนนะเดินเหยียบหมด อาม่าให้ผมเอามีดบางเนี่ยไปแถมา <laughs> เอาผักเสี้ยนมาล้างล้างล้างมาขยำในกะละมังดองใส่จูเป็นผักเสี้ยนดอง นะครับเป็นผักเสี้ยนดอง เห็นอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดปลูกผักปลูกอะไรมาอยู่ใหม่ๆก็ไม่มีบ้านอยู่ครับ ไปอาศัยเขาอยู่เขาให้ทำเพิงต่อมาหน่อย นะครับมุงแฝก ก็อยู่มาจนกระทั่งรวยที่สุดในตำบล นะครับมีโรงสีมีรถยนต์ นะครับก็ทำมาหากินเราภูมิใจได้มาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่นะครับ แล้วท่านมาพูดได้ไงท่านไม่อยากเป็นคนไทยเพราะกระทรวงศึกษาธิการบังคับไปเลยมึงไปเลย นะครับ ไปเลยไปสละสัญชาติเลยไอ้ส้นตีน นะฮะ พูดได้ไม่อยากเป็นคนไทย มันน่าหมั่นไส้ผมก็ อ่อนกว่าคุณไม่กี่ปีแล้วนะครับนายห่าแต่พูด กวนตีนน่ะ นะครับ กวนตีนน่ะ ไอ้นั่นหมายังเครื่องซักผ้าหมายัง มาแล้วไง เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ บังเอิญ สั่งตู้เย็นเล็กๆมาอันหนึ่ง ผมฮะ ของผม พอไปจับตู้เย็นไม่ได้อันนั้นเขาพาสเจอไรซ์แล้วเช็ดแอลกอฮอล์แล้ว <laughs> ผมนี่บางทีทำปืนมั่งอะไรมั่งแล้วมือไปจับตู้เย็นเขาก็ไปลอยคราบน้ำมัน <laughs> นะครับก็เลยซื้อตู้เย็นเล็กๆมา เอาไว้แช่นมเปรี้ยวอะไร ผมไม่กินน้ำเย็นนะ แช่นมเปรี้ยวแค่นั้นแหละ
เป็นไรอะ
อุทัยธานีไม่มีห้าง
เป็นไรอะ
ดีอุทัยธานีไม่มีห้างแมคโครโลตัสเพราะว่า ท่านรัฐมนตรีชาดาสสชาดาเขาค้านไงไม่ให้มีแมคโครโลตัสมันเป็นของนายทุนใหญ่ เพื่อให้ร้านค้าเจ๊กจีนคนไทยที่ขายเนี่ยมันจะได้ขายได้ ถ้ามันมีเซเว่นใครจะไปเข้าร้านค้าอื่น นะครับแล้วมันต้องกำหนดเซเว่นเนี่ยห้ามขายของกิน ให้ขายแต่ของใช้ เดี๋ยวนี้เซเว่นแม่นมีหมดเลยจะไปกินผัดซีอิ๊วราดหน้ากินข้าวแกงมีเซเว่นหมด ร้านค้าคนไทยเจ๊งชิบหายหมด รวยเจ้าเดียว รวยที่เซเว่น รวยที่เซเว่น เงินกระจุก แต่เซเว่นเขายิ่งใหญ่มากนะ สมมติสาขาหนึ่งต้องวางเท่าไหร่อ่ะ ต้องวางเงินแปะเจี๊ยะ3 ล้าน2 ล้าน และแม่น200,000 กว่าสาขา เงินไปอยู่ที่เขาเท่าไหร่ นะครับ ไม่รู้ ผมว่า ท่านเครียดนะเพราะท่านบริหารเงินแม่นหลายแสนล้าน นะครับไม่รู้จะใช้ทำไมหมดนะฮะที่อุทัยธานีผมว่าเขาก็ทำถูกแล้วครับให้คนไทยแม่นได้มีกินบ้างนะ
จริง
มา ร้านโชห่วยเจ๊งหมดซบเซาหมดนะครับ และเราก็เสือกดีใจนะ ถ้าดีใจมากไอ้พวกไซโยกเนี่ย ผมเจอพวกไซโยกนะเจอผมนาย ดีใจน่าดู ไซโยกมีเซเว่นแล้วโอ้โห เอา มันความเจริญไงมัน one stop service เมื่อก่อนเนี่ยเซเว่นเนี่ยที่กาญจนบุรีเรานะ ต้องไปซื้อร้านเยนิ่ม ร้านเยนิ่มเนี่ยอยู่หน้าโรงพักกาญจนบุรีเลยเป็นรถเข็นเยนิ่มนี่ใหญ่มากเลย คุณจะซื้ออะไรอ่ะ ไปร้านเยนิ่ม เยนิ่มผ้าอนามัย หน่อย2 ผืน เยนิ่มล้วงเอามาให้มี เยนิ่มเข็มเย็บผ้ามีไหมมี เยนิ่มมีค้อนไหมมีทุกอย่างร้านเยนิ่ม ข้างบนขายก๋วยเตี๋ยวแต่ข้างล่างล้วงมาได้ทุกอย่าง เขาขายแล้วเขามีประสบการณ์ว่า คนมันจะขาดอะไร นะครับมอเตอร์ไซค์ขี่มายางรั่วยายนิ่มมี กาวปะยางไหมยายนิ่มมีอีกนะครับยายนิ่มมีอีกมีหมดยายนิ่มมีสูบไหมมีหมด ร้านยายนิ่ม จะซื้อถุงยางอนามัยมีไหมยายนิ่มมีอีกนะครับ ร้านขายปลีก แต่ว่าถ้ายายนิ่มอยู่เดี๋ยวนี้จบแล้วยายนิ่มเอ๋ยเพราะเซเว่นแดกไปหมดแล้วนะครับ มีทุกอย่าง ไม่รู้เดี๋ยวนี้ร้านเย็นนี้เตียสวัสดีครับเตียสุขภาพแข็งแรงนะ100 ปีนะเตีย เตียต้องอยู่อีก10 ปีให้ลูกหลานแต่งแดง
มีโต๊ะใหญ่มาเลยยกให้
ครับ <laughs> สวัสดีครับขอบคุณครับเตีย 20,000 สาขาคูณไป